สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะพบกับเบียร์และพี่เติ้ลอีกแล้วนะคะ ซึ่งเราสองคนแต่งตัวแบบนี้ในสถานที่แปลกใหม่แบบนี้ไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในรายการ Duchess Diary เหมือนเดิม เอ๊ะว่าแต่ทำไมเราต้องแต่งตัวแบบนี้คะ
ครับ เพราะว่าตอนนี้ Duchess ของเรานะครับ ได้ออกซีรีส์กาแฟแคปซูลใหม่นะครับ โดยใช้ชื่อซีรีส์นี้ว่า Asian Signature นะครับ
ทำไมต้องเป็น Asian Signature คะ
อ่าเพราะว่าตอนนี้นะครับ Duchess ของเราได้ค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดในแต่ละแถบในเอเชีย ซึ่งตอนนี้ก็ได้พัฒนามาเป็นกาแฟแคปซูลอ่าเพื่อให้สะดวกสบายต่อผู้บริโภคมากขึ้นนะครับ
ว้าว แล้วแบบนี้มีอะไรใหม่ๆมาเราก็ต้องลองชิมอะไรใหม่ๆเรื่อยเลยสิคะ
ใช่
เอาวิตื่นเต้นกันแล้วทุกคน
งั้นเต้นขอเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือกาแฟเวียด
ว้าว กาแฟเวียดนาม
ครับ เรามาทำความรู้จักกันครับ โอเคครับสำหรับกาแฟเวียดนะครับ ปกติก็จะมีรสเข้ม แต่ก็ยังคงความนุ่มนวล แล้วก็มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ด้วยลักษณะทางภูมิศาสตร์ของประเทศเวียดนามนะครับ เหมาะแก่การเพาะปลูกกาแฟนะครับ ทางดัชเชสของเรานะครับ ก็ได้เฟ้นหาเมล็ดกาแฟเวียดนามนะครับ ที่ดีที่สุด และคั่วบดด้วยสูตรลับเฉพาะของเวียดนามครับ ให้ได้กาแฟที่รสชาติเข้มข้น และหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเวียดนามครับ ผ่านกระบวนการบรรจุด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ ลงในแคปซูลอลูมิเนียม เพื่อคงสภาพกลิ่น แล้วก็รสชาติให้อยู่ได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อทำการสกัดออกมาแล้วก็ยังคงรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของกาแฟเวียดนามครับ
แค่ฟังที่พี่เติ้ลเล่ามาเนี่ยค่ะ น่าลองมากๆเลยค่ะ
ก็เริ่มจากทำการสกัดช็อตเอสเปรสโซ่กันก่อนดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ ขออนุญาตยืนนะคะ แล้วก็จะมาสกัดกาแฟด้วยเครื่อง ซี เอ็ม หกพันสามร้อย ของ Duchess ซึ่งรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นเครื่องชงกาแฟแคปซูลที่ขายดีมากๆเลยค่ะ
ครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ
สีเข้มข้นมากเลยค่ะ
ใช่
ตัวนี้ก็คือชงปุ๊บได้กลิ่นปั๊บเลย อยากชิมแล้วค่ะ ค่ะ พอดมใกล้ๆแล้วแบบกลิ่นชัดมากๆ กลิ่นของเขานะคะ ก็จะเหมือนกลิ่นคาราเมลเลย แล้วก็ขอชิมก่อนละกัน แล้วจะมาบอกว่ารสชาติของเขาเป็นยังไง หืมตัวเนี้ยเขาก็จะทานง่าย เข้มข้นค่ะ แต่ว่ายังมีความกลมกล่อมอยู่ แล้วก็กลิ่นของเขาเนี่ยทำให้เราทานกาแฟง่ายขึ้นค่ะ สามารถทานเป็นเอสเปรสโซ่ก็ได้
ตัวเมนูกาแฟเวียดน่ะสามารถนำไปทำกับกาแฟนมได้ ก็วันนี้ก็จะแนะนำเพิ่มอีกสองเมนูก็คือเป็นลาเต้ร้อนกับลาเต้เย็นครับ
ได้เลยค่ะ รอชิมค่ะ
ครับ ต่อไปจะมาทำเป็นเมนูลาเต้ร้อนนะครับ
พี่เติ้ลก็ใส่นมก่อน
ใช่
ว้าว คือฟองนมแบบเด้งมากเลยอ่ะ สนใจทักมาสอบถามได้นะคะ เครื่องตีฟองนม แล้วก็กดกาแฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว้าว กลิ่นหอมมากๆเลยอ่ะ กดกี่ทีก็หอม
ใช่
อันนี้ก็คือเป็นลาเต้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราสามารถตกแต่งฟองนมเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ
อืม น่ารักมาก ชอบฟองนมของเรามากเลยอะ เพราะว่าเขาฟูแล้วก็สวยมาก
ใช่
ว้าว อันนี้ก็เป็นลาเต้ร้อนขอชิมนะคะ
ใช่เลยครับ
เราก็จะมาชิมแบบว่าใส่นมกันบ้างนะคะ อืม ทุกคนฟองนมก็จะฟูๆหน่อยนะ อาจจะแบบเลอะปากไปนิดนึง แต่เบียร์ชอบแบบนี้ ใส่นมแล้วอ่ะ ความเข้มเขาจะเบาลง แต่ว่าความหอมก็ยังอยู่
ใช่
อยากชิมแบบเย็นบ้างค่ะ
ได้ครับ เมนูถัดไปนะครับก็จะเป็นเมนูลาเต้เย็นนะครับ ตัวเมนูลาเต้เย็นเติ้ลก็จะใช้เป็นสองแคปซูลนะครับ
อันนี้เราก็เตรียมนมรอไว้แล้ว
ใช่ แต่อันนี้เติ้ลไม่ได้ใส่เป็นนมข้นหวานนะครับ เพราะว่าน้องเบียร์ไม่ชอบทานหวาน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไม่ชอบทานหวาน แต่ว่าถ้าใครชอบทานหวานเนี่ยสามารถใส่เป็นนมข้นหรือว่าน้ำผึ้งไซรัปก็ได้นะคะ ว้าว เสร็จแล้ว หอมมากชงกี่ทีก็ชอบ
เริ่มจากใส่ไปก่อนเลยช็อตแรก
นี่
แล้วเดี๋ยวมีอีกช็อตหนึ่งครับ
ต้องเข้มข้นมากแน่ๆเลย ลาเต้ของเราวันนี้ พี่เติ้ลชอบกลิ่นไหม ชอบกลิ่นของกาแฟเวียดไหม
ชอบมากเลย กลิ่นเขาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆครับ
อันนี้นะคะ ถ้าได้ลองเนี่ย รับรองว่าติดใจแน่นอนเลยค่ะ
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูลาเต้เย็น
ขออนุญาตชิมนะคะ ขอช้อนคนหน่อยค่ะ เดี๋ยวเบียร์ขออนุญาตคนนะคะ ตอนชิมก็อาจจะไม่สวยนิดนึง เป็นเรื่องปกติ ว้าว ทุกคนอยากชิมแล้วสิ เบียร์รู้นะว่าทุกคนอ่ะ อิจฉาเบียร์อยู่ที่ได้ลองกาแฟเวียดนาม อืม เข้มข้นมากเลยอ่ะ
ใช่
แล้วยิ่งใส่กับนม นมสดเนี่ยอร่อยมาก แต่ว่าถ้าอย่างที่บอกนะคะ ใครชอบหวานสามารถเติมไซรัปได้ หยุดกินไม่ได้เลยค่ะ คือมันแบบอร่อยจนแบบยกนิ้วอ่ะ พี่เติ้ลเบียร์รู้นะว่าพี่เติ้ลแอบชิมก่อนเบียร์แล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมพี่เติ้ลไม่เรียกเบียร์ตั้งนาน ทำไมเพิ่งมาให้เบียร์ชิมเนี่ย ของดีๆอย่างเงี้ยไม่ควรเก็บไว้คนเดียวนะ เอาละค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้างคะสำหรับกาแฟเวียดของเราของดัชเชสของเรานั่นเองค่ะ ชอบไหมคะ เป็นไงบ้างคะทุกคน วันนี้เราได้รู้จักกับแคปซูลซีรีส์ใหม่ของ Duchess Asian Signature แค่รสชาติแรกยังว้าวขนาดนี้
ใช่ครับ ว้าวมากๆเลยสำหรับแคปซูล Duchess Series อ่า Asian Signature นะครับกาแฟเวียดบรรจุในกล่องสีแดงนะครับ น่าไปหาซื้อมาลองรับประทานกันมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หากท่านผู้ชมท่านไหนสนใจกาแฟแคปซูลเวียดนะคะ สามารถติดต่อมาได้ช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ เราก็จะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้ อยากให้ทุกคนที่มีเครื่องชงแคปซูลได้ชิมกันจริงๆค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเติ้ลและน้องเบียร์นะครับขอขอบคุณภัตตาคารทองฟูนะครับสำหรับสถานที่การถ่ายทำนะครับ
วันนี้นะคะเราสองคนก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เราสองคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ